สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้รัฐอยู่บ้านนะคะ ไม่มีลูกค้านะคะ แล้วก็เลยอยู่อีกวันหนึ่งนะคะ เอ่อรัฐสั่งกระทะทองมานะคะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรัฐจะให้ดูนะคะ มาค่ะ มาดูค่ะว่ารัฐสั่งกระทะทองมานะคะ สั่งไปตั้งนานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มาถุงแบบนี้นะคะเนี่ยมาถุงแบบนี้ ไม่มีกล่องนะคะ มาถึงเมื่อวานนะคะตอนเย็นนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็แกะดูแล้วล่ะค่ะรัฐเราใส่ถุงไว้ให้ว่ามาแบบนี้นะห่อมาแบบนี้นะคะ สิบแปดนิ้วนะคะ สิบแปดนิ้ว เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาหลุดนะ หลุดมาตอนที่เราสั่งเลยนะคะเนี่ยเขาไม่ได้ออกไม่ได้เชื่อมนะคะ แค่เขาแบบ ปั๊มเข้าไปเฉยๆนะคะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเขาก็หลุด นะคะเนี่ย เนี่ยเขาก็หลุด แล้วเสร็จแล้วรัฐก็เลยทำเรื่องส่งกลับนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เลยคืนเงินให้รัฐทันทีนะคะ บอกว่า คุณไม่ต้องส่งของกลับนะคะ เพราะว่ารัฐทำเรื่องส่งกลับรัฐบอกว่าของมันแตกหักนะคะ ทีนี้เขาก็เขียนกลับมา sofort เลยนะคะ เขียนกลับมาทันทีนะคะว่า ไม่ต้องส่งของกลับนะคะ เราได้โอนเงินคืนให้ท่านแล้วนะคะ อันนี้เราก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ Amazon ดีแบบนี้นะคะ เวลาเราสั่งของนะคะ เกิดของมีปัญหาปุ๊บนะคะ เขาก็จะทดแทนเราได้เหมาะสมมากเลยนะคะ สวยดีนะคะ รัดไว้เอามาใส่แบบก๋วยเตี๋ยวมาใส่พวกยำอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วตัวนี้เราออกเองก็ได้นะคะ นะคะเดี๋ยวรัฐจะให้สามีออกให้ก็ได้ นะคะ หรือไปซื้อกาวตาช้างมาติดก็ได้ นะคะเป็นกระทะทองนะคะ สิบแปดนิ้วนะคะนะคะ เหลือหูเดียวก็ไม่เป็นไร เราก็จับหูเดียวก็ได้เนาะ นี่แหละค่ะ มาให้ดูค่ะ สั่งของแทบทุกวันเลยนะคะ สั่งจนจำไม่ได้นะ บางครั้งนะ เพราะสั่งเยอะมากๆจริงๆนะ เพราะว่ารัฐเป็นคนชอบสั่งของ Amazon มากนะคะ เพราะว่ามันสะดวกนะคะ สะดวกสบายนะคะ ถ้าเราไม่พอใจเราก็ส่งกลับได้นะคะ ส่งกลับนี่เราก็ได้เงินคืนตามจำนวนนะคะ Amazon นะคะ ตอนแรกรัฐเตรียมใส่กล่องนะ เตรียมใส่กล่องว่าจะส่งกลับนะคะตอนที่เขาส่งมาเขาไม่มีกล่องนะ แต่รัฐเก็บกล่องพวกที่รับสั่งของบ่อยๆไว้ แล้วรัฐก็เตรียมจะส่งกลับ แล้วก็เลยมาดูรายการนะคะ ที่รัฐส่งไปเมื่อคืนนี้นะคะ เขาเขียนกลับมานะคะ ในอีเมลว่าเออไม่ต้องส่งกลับนะคะ เพราะว่า คุณสามารถรับไว้ได้เลยนะคะ มันมันเป็นของคุณ เป็นสามารถเป็นของคุณไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันแตกหักนะคะ เสร็จแล้วเขาก็คืนเงินให้รัฐแล้วนะคะ รัฐเข้าไปดูในบัญชีเมื่อเช้านี้นะคะ คืนเงินให้แล้วนะคะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ก็ถือว่า ยี่สิบ ยูโรนะคะ สิบแปด นิ้ว มันจะมี สิบแปด นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ สิบแปด นิ้วนะคะ เดี๋ยวรัฐคิดว่ารัฐจะสั่งอีกหรือเปล่า เพราะว่าคาวาลิเทศเขาไม่ค่อยโอเค ตรงนี้เขาไม่ได้ขันน็อตนะคะ เขาไม่ได้ทำเป็นงานละเอียดขันน็อตนะคะ แค่งานแบบว่า ปั๊มเข้าไปเฉยๆนะคะ แต่ว่ารูปทรงเขาก็สวยดีนะคะ สวยดี กระทะทองนะคะ โอเคค่ะ เอามาให้ดูแค่นี้ละค่ะวันนี้ นะคะ เผื่อได้ช่องจะได้ไม่ว่างนะ ไม่มีคลิปลงก็หาคลิปที่เราสั่งของ Amazon นี่แหละนะคะ โอเคค่ะ